ที่รอรับการโดยสารไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งหกเจ็ด ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีกันตัง เที่ยวกำหนดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที เนื่องจากวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ เกิดเหตุขัดข้องทางด้านการเดินรถอยู่ที่สถานีศาลายา ขบวนรถยังไม่สามารถออกจากสถานีศาลายาได้ค่ะ จึงทำให้ขบวนรถเที่ยวนี้ล่าช้ากว่ากำหนดเวลาเดิม และยังไม่ทราบเวลาช้าที่แน่นอน หากสถานี Banpong ทราบเวลาช้าที่แน่นอนแล้ว จะประกาศให้ผู้โดยสารทราบอีกครั้งค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่รอรับการโดยสารไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งหกเจ็ด ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีกันตัง เที่ยวกำหนดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที เนื่องจากวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้เกิดเหตุขัดข้องทางด้านการเดินรถอยู่ที่สถานีศาลายา ขบวนรถยังไม่สามารถออกจากสถานีได้ค่ะ จึงทำให้ขบวนรถเที่ยวนี้ล่าช้ากว่ากำหนดเวลาเดิม และยังไม่ทราบเวลาช้าที่แน่นอน หากสถานี Banpong ทราบเวลาช้าที่แน่นอนแล้ว จะประกาศให้ผู้โดยสารทราบอีกครั้งค่ะ สถานี Banpong การรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความล่าช้าของขบวนรถ ณ เวลานี้ด้วยค่ะ